สวัสดีครับโอ้ยเบิ่งมันนี่จะว่าแตก แปลนเบิดมึงนี่ย้อนหยังย้อนรถข่อยครับ ย้อนรถข่อยนี่แหละไป ร้านอะไรเที่ยวที่สามวันนี้นะครับ บ่อยากสิเว้าเลยว่า ค่าอะไรวันนี้ตกไปเท่าไหร่ ล่าสุดสายพานตู้พี่น้อง โอ้เฮ็ดดีจังบักสังเลยแนวนี่ พี่น้องเอ้ย โอ้เจ้าเขียวไหนดอกเปิดแอร์ก่อนซ้ำบ่น้ำนี่ ถอดรถครับบาดมืออีกเล็กบาดมือนี่ ได้เอาผ้าขี้ริ้วแถวนี้ละพันไว้ โอ้ตาย ร้านอะไรเที่ยวที่สามครับมื้อนี้ มูเจ้าว่า เที่ยวที่สามของมือนะครับ โอ้โห วันนี้เที่ยวที่สามแล้วมูเจ้าคิดว่าข่อยเกี่ยวเขาได้จักไรมื้อเช้าข่อยไปเกี่ยวเจ้านึงครับเก้าไร่ครับ ผมไปเกี่ยวเก้าไร่นะ เกี่ยวแล้วแล้วปุ๊บเอ้ยรถคือดังผิดปกติว่ะ มาจอด จอดแล้วเช็คเบิ้งครับโอ้โหเรียบร้อยดี ลูกปืนสกรู เอ่อลูกปืน ลูกปืนอ่าตรง ย่อยสกรูสองนะครับลูกปืนตรงย่อยสกรูสองไอตัวที่มีดอกจอกอ่ะ ไอตัวที่มีเอ่อดอกจอกนะ ดอกจอกก็พังลูกปืนก็แตก แผ่นกันสึกก็ขาด รื้อมาเจอเต็มเลย รอบแรกหมดค่าไหลไป สองพันเก้าร้อย ครับ เบ็ดเสร็จสกรูก็รูด เปลี่ยนสกรูใหม่ด้วยทั้งลูกปืนทั้งซีลทั้งเบ็ดเสร็จ รอบแรก สองพันเก้าร้อย พี่น้อง <laughs> รอบสองสายพานขาดเอ้ยรอบสองผมไปซื้อ อ่าไปซื้อแผ่นกันสึกอีกเอ้ยไปซื้ออะไรเพิ่มมาอีกนะครับเพราะว่าของหน้าก็ไปซื้อเหล้าไปมีน้ำก็เลยไปร้านอะไรรอบที่สองนี่รอบที่สามครับมื้อนี้ ผมบอกเลยว่าวันนี้ขาดทุนนะครับ เกี่ยวเขามื้อนี้ขาดทุนขอบอกเลยไฟเขียว ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมเกี่ยวข้าวขาดทุนครับ สายพานตู้ คู่หนึ่งก็น่าจะมีสามพันครับ ผมบอกเลย สายพานตู้มีสามพันแน่นอนครับ บวกลบ เดี๋ยวเจอกันร้านอะไรครับประเสริฐการช่างเหมือนเดิมครับ เมื่อแห้งพี่น้องเลยเขาเกือบสิไม่ได้กินคักเลย ไปเดี๋ยวไปร้านอะไรแป๊บครับ ไปครับ โอ้ นี่พี่น้องคู่หนึ่ง สามพันสองครับ บ้านผมขายประมาณนี้ สามพันสองเอาเรื่องครับ มาเศร้าสามพัน นี่อีกสามพันสอง มวนก็ยังนี่ตัวพี่น้อง มึงเจ้าเบิ้งเอาโหลดมื่อนี่ <coughs> ไม่ต้องถามถึงว่าเหลืออะไร มือใดมือบอธรรมดาครับรถเฮามันเก่าแล้วเนาะ อย่าว่าแต่รถเก่าเลยพี่น้องรถเก่านี่แต่ว่าถ้าเฮา เช็คดีๆเฮาก็เช็คคือเก่าเลยพี่น้องแต่ว่ามันก็ฮอดยามมันเนาะที่ว่าจั่งใดสายพานเฮาใส่ปีนึงมันก็สิฮอดยามมันขาดมันก็สิขาดตัว นะครับ จวดพี่น้องอุ้ยเกี่ยวเขากับงานกันบ่แล้ว โอ้คนกระดาพวกนั้นเอา นำ นำลูกเพนำ แหมก็เกี่ยวลงมาจะว่าแล้วสองไห้ล่ะข่อยกำลังไปซื้อสายพานกำลังมา โอ้ยรถข่อย จะต่ำถอดขาครับ โอ้ยตายมื้อนี้ มาเฮ็ดสกูแล้วแล้วก็เกี่ยวลงมาได้ เกี่ยวได้สองอุ่มครับ ย้ายจากเก่าไรมาแล้วเก่าไรแล้วก็มาลงแปลงนี่สาม ประมาณสามสิบสองไร่ครับนี่ เกี่ยวลงมาแล้วล่ะครึ่งครึ่งหนึ่ง เอาอีกแล้ว ม่วนดีครับม่วนดี ผู้ถากะถาผู้ว่าก็ว่า เฮ้ยเป็นไงหนุ่ม ฮะ โอ้มันคือมีสีสินโอ้ใส่แว่นตัวเดิน เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันอยู่ข้างในใช่ไหม อืม วายุเห็ดแล้ว เสียงอีหยังเห็นว่า นี่ว่าตัวนี้ขาดอีกเด้อ อู้ตัวนี้ดีอยู่นะตั้ม อันนี้ตัวเดินครับ ร้านตัวเดิน นี่ครับคู่หนึ่งนี่ สามพันสองครับพี่น้อง จวดคือเก่าล่ะ สามพันสองโอ้ตัวนี้ มันใกล้แล้วครับนี่ ท้องมันแตกแล้ว โอ้เบิ่งมือไหม สอมรถรถกับกัดมือมานี่ อ่ะต้องดึงข้างในปะ อ๋อเดี๋ยวใส่สายพานก่อนพี่น้องเข้า เออ นี่มันเออ เดี๋ยวใส่เรียบร้อยครับโอ้ย เฮ็ดดีจังบักสัง โอ้ ไปครับ คำจนได้ เออ ลืมเอาแนวคำข้อขึ้นพี่น้อง <laughs> โอ้อาตั้ม เบิดมือไม่มีวันไหนที่ผมมือไม่ดำ ไม่มีวันไหนที่ผมไม่ได้ซ่อม เออ มันเป็นสีสันเลยพี่น้องตื่นสมาเขาเจ้าก็โทรมาด่าเลยเนี่ยม่วนเนี่ยมันตึกคึกคักเลย ตื่นสมาได้ยินเสียงโทรศัพท์เลย เอ้ยลัดแล้วบ่ได้มาเอ้ยจังสังแนวนี้ อันนี้ข้าวเหนียวครับเดี๋ยวค่อยเกี่ยวให้เพิ่นที่หลังครับ ข้าวเหนียวล็อกนึง เดี๋ยวให้ไปซอยเกี่ยวข้าวเจ้าสองให้ติดทางมันล่มครับ ตื่นสมานี่มันก็โทรไปนี่โอ้เห็นเบอร์โทรเนี่ยโอ้ถือให้อีกแล้วเนาะ เหลืออีกสองข้องครับเนี่ย สองล็อก ปูน สุดป้าอ้อยพุ่นแหละ จากพี่แล้วครับคุณนอนละอย่างอีกสองล็อกครับ จักจีแล้วว่าแล้วไม่รู้เลยมีเอาแต่ตามสภาพครับเอาแต่สิเป็นสิไป ซ่อมแต่รถไรว่าเมียหมดแล้ว ไอเลียดเลยครับ ไม่มีวันไหนที่ผมมือขาวเลย <laughs> ตื่นสอบมานี่แม่นรถ แล้วมื้อแรงกลับไปก็ต้องไปเฮ็ดไอ้หัวสกรูไหมครับ นี่ก็เฮ็ดแค่ เออเอาข้าวๆไปก่อนครับตอนแรกครับไปสิไป บูรณะไหม เดี๋ยวมันดีๆเลยเพราะว่ารถมันได้มาอยู่หน้าไม่ได้อยู่บ้านเนาะ เออ ม่วนคือหยังเลยพี่น้อง ตื่นเช้ามานี่ก็ปั๊บเสียงโทรศัพท์ปั๊บโหลดตั้งแต่เด็กๆพุ่น อืม ยามเว้นก็มีลุ้นอยู่ตลอดครับเบิดมือฮอดค่ำ คนก็แท้ละล็อกนี่ มีให้ลุ้นตลอดมือครับยามเว้น คันเกี้ยวเกี้ยวไปแล้วรถ เกี้ยวเกี้ยวไปปุ๊บเสียงผ่อนคันเร่งลงเนี่ยโอ้ยข่อยหายใจบ่ทั่วท้องเลยพี่น้อง <laughs> คันเกี้ยวเกี้ยวเลยเห็นจอดเนี่ยโอ้ยเอาอีกแล้ว หันใจบ่ทั่วท้องเลยข่อย แต่ว่าก็สู้กันไปเด้อพี่น้องเฮ็ดจังไดใจมันรักพี่น้องใจมันรัก อ๋อ คนขับบอกอู้มันได้ยินเสียงหยังบ่ฮู้ว่าซั่นนะลงไปเบิ่งเอ๊ะเป็นหยังอีกวะ ไปไปส่องเบิ่งคักๆอ๋อสายพานต้นนวดขาด โอ้ เมฟสมบูรณ์เลยพี่น้อง แต่ว่าก็ให้น้อยๆครับ ล็อกฝั่งนี้เหลือสองไห่ครับแล้วเขาก็สิขามมาฝั่งนี้ครับ ปุ่นละสอดปุ๊ดปุ่นละ แปลงนี้ทั้งหมดน่าจะสามสิบกว่าไร่ครับสามสิบสองนี่แหละ แล้วเมื่อเช้าผมแยกไปเกี่ยวอีกแปลงนึงนะครับประมาณเก้าไร่ แล้วก็ขั้นนี้เพิ่นก็เกี่ยวบางนี้ประมาณสี่ไร่ครับสี่ห้าไร่ แล้วเพิ่นก็ข้ามถนนมาพี่นะครับ โอ้บผ่านเลยมันนี่เฮา ค่าอะไรพ่อวงนี่ ก็เมื่อเช้าสามพันเมื่อกี้ก็สามพันสองครับ เบิ่งเขา คันนี้ก็เมื่อกี้ก็โดนเล่าไปมีดอีกครับโอ้ บ่ได้ตำต่อแต่ก็ขาดซื่อๆครับ ราวใบมีดอ่าพันประมาณพันเจ็ดห้าสิบหรือว่าพันเจ็ดถ้วนนี่แหละจำไม่ได้นะครับที่ไปซื้อมาวังได้ไหนนี่ สมองเลื่อนๆแล้ว เขาเศร้าเป็นเขาเขาเขาแรงนะครับ กำลังได้กินเขาวังซีมงแรงมานี่กินเขาจนว่าสั่น อันนี้ก็เกี้ยวเกี้ยวอยู่ดีเล่าไปมีดหักว่าสั่นโอ้ยแต่ละขั้นนี่เนาะ รูปอ่างมางพี่น้องมานี่บ่พ่อยก็หากได้โจกดักโจกของอยู่มานี่ ไม่พอค่าอะไร โอ้ มันนี่บ่พอดอกกับค่าอะไรป่าอะไรตัว มือใดมันบ่ห่างกะใครแน่ครับพี่น้องเออ พอหายใจชี้ลุงลวงไง มือใดมันห่างไอ้ที่แล้วแต่เช้าหอดคำพี่น้องโอ้ย สู้กันไปครับ ในเมื่อขึ้นหลังเสือแล้วนะครับ เจ้าก็หู้ว่าเสือมันให้นะครับ พอถ้าขึ้นหลังเสือแล้วมันก็ลงมาได้ดิบัดนี้ อันวะ เอาขี่เสือขี่ช้างไว้เลยแล้ว มันบ่ได้น่ารักคือคิตตี้ได้ เห็นปะคำว่าขึ้นหลังเสือนี่ <laughs> ไปเลยล็อกไป ดันดัน โอ้ถ้าไม่ได้เจ้าตั้มอยู่ช่วยนะครับตายเลยผมนี่ เพราะว่า อ่า เขาก็ซอยทุกอย่างครับซอยทุกอย่าง ตั้งแต่เช้าเลยครับจนว่าหอดค่ำนะครับ เขาจะเป็นผู้ช่วยที่ดีนะครับ แต่เช้าก็ลุกแต่เช้านะครับตื่นแต่เช้าลุกแต่เช้าทุกมื้อเลยครับ ลุกมาเป่ากล่องเช็ครถถาผมตรงอู้เตาเตาเตา ผมตื่นไม่เคยท่านหลานหลานตื่นแต่เช้าอีก เออ อ่ะพี่น้องอู้พูดนะอู้นี่นี่นี่ เอาคือจอดเอาเอาเอา มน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  โอ้กระบยางมาทางนี้เนาะเอาดึกลงซ้ายไหมรถเกี่ยวเหยียบตายดิ เบาๆลงไป อ่ะโอเคผมก็ เดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าครับโอ้ยมวนกรุบพี่น้องเอ้ย มูลนุยบุยบาเตเห็ด เราติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ